สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีซ่อนไอคอนเพลงใน ไอ จี Story นะครับสำหรับคนที่ลงภาพไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไอคอนเพลงไปไว้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่ Story ของเรานะครับ ก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการจะลงนะครับ ผมเลือกไว้แล้วนะครับ เป็นภาพนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่สติกเกอร์เพลงนะครับ ก็ไปเลือกเพลงมานะครับ เอาเพลงไหนดี เอาเพลงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาขนาดไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้ผมจะเอาขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ อันนี้ก็ลองย่อดูนะครับ ก็คือเราไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการซ่อนไอคอนเพลงอันนี้นะครับ ในการซ่อนนะครับ เราต้องเลื่อนมาทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ นี่ครับปึ๊บ ถ้าเลื่อนมาตรงกลางมันก็จะเป็นลบนะครับ เราก็เลื่อนทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นทางขวานะครับ ก็เลื่อนลงไปได้เลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถซ่อนไอคอนเพลงใน ไอ จี Story ได้แล้วนะครับ เสียงเพลงก็ยังอยู่นะครับ แต่ผมปิดไว้นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ